นี่ ดู รถ2 เดือน 2 เดือน 2 เดือนซื้อมา
ชอบเอารถคันนี้ไปอ่ะ
17 หรือ 18 เมษายนนี่นะ
เพราะฉันไม่เอาไปคันใหม่ๆอ่ะ
สภาพ
เราไปไหนอ่ะ เอารถคันนี้ไปไหน
โอ้ยหมายถึงรถพี่เอฟใช่ไหม
2 เดือนเละตุ๊เป๊ะ
เฮ้ยเบาๆ เดี๋ยวโซ่หลุดอีกแล้ว
เยอะ
น้ำมันลิตรแรก เท่าไหรครับ
ร้อยเหรียญก็ไม่ให้มันร้อยเหรียญ
อ่ะ
แม่มาแล้ว
ทำอะไรเนี้ย
อืม
รถ2 เดือนทำอะไรมั่งเร็วมา เร็วทำอะไรมั่ง เร็ว
อาร์ม เอ้ยอาร์มไม่ได้
หามของอะไร
ไม่รู้
เท่าไหรนะ
700 700
700แล้วอาร์มรุ่นใหม่แค่นี้มี cable tie มัดด้วยเนี่ย ก็รู้กันหลุดแล้วมันหางปลามันเป็นรุ่นไหนที่ต้องใช้ cable tie รัดอ่ะ ก็แกนหางปลามันก็ถึงไม่ใช่เหรอ แกนหางปลามันก็ถึงเพาไม่เหรอ
ใส่ยัง
ท่อของอะไร เทอร์โบ
ไม่ใช่เดี๋ยวปู่หมาไม่ใส่แล้ว
เท่าไหร่ ท่อ600มันก็ไม่ทำอะไรเปลี่ยนล้อเฉย จากล้อแม็กก็เป็นล้ออย่างงี้ซะจานเนี่ย
อยากแต่ง
ของเดิม
อยากแต่ง
ซื้อมาใหม่มากึ่งนี้กึ่งหมดแล้ว ใช่ไหม
ขอให้กัน
อ๋อ ไม่ใช่ช่างเก่งชัยนาทนะ จานนี่ขอเข้ามาเหรอ อย่าบอกนะจานเดิมไปแรกอ่ะ
ไม่ใช่ มันทำให้สารมาเปลี่ยนจานใหม่
อ๋อ
แล้วจะเป็นลมยังอยู่
รถ สองไม่ถึงอะตีว่า2 เดือนเนี่ย
นี่สภาพรถใหม่แบบนี้
2 เดือน2 เดือน อันนี้ไม่ได้ อันนี้เขาบอกไม่ได้ทำอะไรเนี่ย
ไม่เอาพูดเลยว่าไม่ทำอะไร
ไม่ทำอะไรเลย นี่เป็นความภาคภูมิใจของเรา ที่ลูกชายเราทำได้ขนาดนี้2 เดือน2 เดือนทำได้สภาพนี้โอ้โห และนี่คือสภาพรถที่ผ่านมา <laughs> นี่คือสภาพรถก่อนหน้านี้ดูรถ ผมจะเก็บไว้ให้ดูเอ๋ เผื่ออนาคตไว้จะแบบนั้น ไม่น่าเลยอะไร อาซีไม่เป็นไร นี่คือสภาพรถ ก่อนที่จะออกใหม่ ก็คือ2 คันนี้ขี่ไม่ได้แล้วพังหมดแล้ว
เพิ่งออกมาให้
อันนี้ขี่ไม่ได้แล้ว2 คันแล้วเขาก็นอนนิ่งไม่รู้ไม่ชี้ไม่อะไรทำเป็นไม่รู้เรื่อง